ครับ สวัสดีครับ แหมช่วงเย็นเสียวิทยาย้ายผมมา อีกหน้างานหนึ่งครับ เป็นหน้างานลอกหน้าดินครับ อยู่ใกล้ๆกับหน้างานแปลง4 ไร่นะครับ ไม่ไกลกันมากครับ ประมาณ60 กิโลครับก็ยังอยู่เขต พื้นที่ของ เนี่ยครับ ใกล้ๆกันแหละครับห่างกันมากตรงนี้รู้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นนครปฐมหรือเป็น เขตนนท์เพราะว่า มันใช้คลองแบ่งครับ พอข้ามคลองไปก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งไงมันเป็นรอยต่อผมก็เลยไม่แน่ใจ ตรงนี้ผมจะเรียกว่าเป็นวัดบึงแล้วกัน วัดบึงลาดสวายเพราะอยู่ห่างวัดบึงประมาณ 3-4 โล ตรงนี้ก็เป็นญาติวัดบึง อันนี้ก็คือยอกหน้าดินฮะเป็นแปลงลอกหน้าดิน นะแถวนี้เขาจะลอกหน้าดินกันอยู่ราวๆประมาณสัก ลึกสุดไม่เกิน30ครับ แต่ส่วนใหญ่ไม่มีใครลอกลึกเท่า30ฮะส่วนใหญ่จะเป็นราวๆประมาณ15 ถึง 20ครับ25นี่ถือว่าเยอะสุดแล้ว30มันไม่ค่อยมีใครลอกครับเพราะลอกก็สัก30มันจะเป็นดินแดง จะทำข้าวไม่ดีครับ ส่วนใหญ่แถวนี้ก็จะมีลอกกันเรื่อยๆครับลอกกันทุกปีครับ ปีหนึ่งเสวิทยาก็จะลอกอยู่ปีหนึ่งก็ประมาณ รวมๆ100 ไร่อะครับ ลอกขายคันหนึ่งก็ประมาณค่าดินก็ประมาณ800-900ครับเฉพาะค่าดินนะไม่เกี่ยวค่าตักไม่เกี่ยวค่าวิ่งนะ เราก็จะวิ่งขายตามแถวแถวนี้นะครับแถวตามบ้านตามไรเนี่ยฮะ บ้านเรา20-30 คันครับคือหน้าดินเนี่ยตอนเนี้ยพอได้ลอกเนี่ย ดินก็ถูกจองหมดแล้วครับ จองหมดแล้วจองจะหมดแล้วแทบจะไม่เหลือเพราะปกติตอนที่ขายเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมีคนจองหมดอันนี้อู่นี้ก็จะเป็นอู่รถเกี่ยวของโอ๊ตเจริญการช่างครับเนี่ยเกี่ยวโอ๊ตเจริญตรงนี้ ผมก็ไม่ ก็อยู่หากินอยู่บริเวณนี้แหละครับ นู่นมองเห็นไกลๆนู่นไกลๆลิบๆนู่นก็จะเป็นหลัง10 ล้อก็จะเป็นแคท313 D2GC ครับ313นะฮะไม่ใช่312ตัวใหม่ อันนี้ผมก็จะยกทางให้เขา ตอนนี้ทางมันน่วมครับ น่วมหัวนี้หน่อยเดียวเดี๋ยวตรงนู้นก็น่าจะวิ่งได้อยู่ เดี๋ยวจะขึ้นไปรับดิน เนี่ยแปลงนี้ก็ตากน่าจะตากไว้ราวๆสัก2 เดือนนะครับถึงจะได้ประมาณนี้โดยปกติจะไม่แห้งขนาดนี้หรอกที่ผมเคยลอกนะแปลงนี้แหละแห้งสุดเลยเนี่ย แทบไม่ต้องทำทางเลย โดยปกติต้องใช้รถไถยกทางครับแต่แปลงนี้ไม่ต้องใช้ยกเลยถือว่าดี ตากได้ดีมากตากได้แห้งมากแต่ก็ยังน่วมครับดินแถวนี้ดินชุ่มน้ำครับอย่างที่ผมบอก หน้าดินแถวนี้ก็มีคุณค่าครับแพงมากครับราคาไม่ต้องพูดถึงเลย ราคาแพงมากครับ ก็เอาถ่ายให้พี่ๆเพื่อนดูครับเนี่ยแต่ก็เราจะลอกนะตรงนี้ไม่แน่ใจจะลอกกี่เซนนะ ไม่แน่ใจลอกกี่เซนผมก็จะเป็นตัวรับครับก็จะรับขึ้นไปเกียร์ ยาวก็ ก้อนมันเป็นเส้าใหญ่เหลือเกินครับย่ำมัน10 ล้อหน่อย เดี๋ยวหัว กระโดดหัวหลุด <laughs> หัวสั่นหัวคอ โดยปกติ แปลงอื่นเราจะใช้รถไถไถครับไถแล้วมันจะป่นมันก็ไม่ค่อยเป็นก้อนอันนี้ ดินตรงนี้ถือว่าแข็งมากครับถือว่าแข็งใช้ได้เลย นะครับ ก็ พอดีมีโอกาสก็ เป็นแปลงหน้าดินก็แปลกๆกว่าปกติหน่อยผมจะลอกทุกปีครับเพราะช่วงนี้ผมยังไม่ได้เปิดช่องเนี่ย ผมก็จะมีการลอก หน้าดินเนี่ยประจำครับลอกทุกปีครับลอกทุกปี แล้วแต่ปีหนึ่งจะลอกกี่ไร่ ปีหนึ่งก็ส่วนใหญ่เยอะๆสุดก็เคยลอกปีหนึ่งประมาณ200ไร่ฮะลอก200ไร่ ลอกแต่ลอกไม่เยอะครับลอกบางๆครับ ถ้าเกิดว่า20ไร่เนี่ย25ไร่เนี่ยจะได้อยู่ราวๆประมาณ รถ10ล้อน่าจะอยู่ราวๆประมาณ 1,200 1,000 ถึง 1,000 ประมาณพัน ไม่เกิน 1,200 1,100 ประมาณ 1,100 คร่าวๆนะฮะ25ไร่เนี่ยลอกประมาณ20เซนเนี่ย ที่ผมเคยลอกนะ อยู่ราวๆนี้ แต่ก็เยอะอะบางทีมันมีที่ถมนะถมเป็นแปลงใหญ่ก็มีครับมันไม่ได้ลงตามบ้านอย่างเดียว ก็งานดินขายดิบขายดีครับระยะเนี้ย แล้วราคาแพงมาก เนี่ยครับดินกองหนึ่งกองไม่ใหญ่ครับเนี่ยครับกองก็จะไม่ใหญ่เท่าไหร่ <laughs> หน้าดินก็จะประมาณนี้นะครับกองจะไม่ค่อยใหญ่มาก เดี๋ยวถามเจ้าของก่อน ใส่สูงแค่ไหนอะ ระดับนี้ แล้วท้ายดูใส่อีกเปล่าหรือพอแล้ว ข้างหลังนู้นใส่อีกเปล่าพอยัง
เดี๋ยวเคลียร์ก่อนเคลียร์ให้เสมอก่อนจะนั่งเดิน
ได้ อันนี้ก็คือจะเป็นบ้านน่าจะเป็นบ้านของเจ้าของที่ครับ คือเจ้าของที่จะเอาดินเข้าบ้านก่อนเลยแต่เจ้าของที่ก็ต้องเสียค่าขุดกับค่านี่นะครับ เจ้าของที่ก็จะต้องเสียค่าขุด กับค่าวิ่งนะครับ ดินก็ดินตัวเองอยู่แล้วเสียค่าขุดค่าวิ่งครับก็จะคิดกันไปราคาย่อมเยาหน่อย ชี้ครับ คือโดยปกติ ลงเนี่ยปกติแถวนี้ก็จะใช้รถแทรกเตอร์ดันหรือรถไถก็ดันได้ครับรถไถก็ดันได้แต่บางทีก็มันมีเปียกครับบางแอ่งเป็นแอ่งเปียกก็มีส่วนใหญ่ก็จะใช้เน้นใช้แมคโครส่วนใหญ่ เพราะแมคโครนี่มันทำงานได้ตลอดครับจะใช้แมคโครรับ ก็แล้วแต่สถานการณ์ครับแต่ถ้าเกิดดินอย่างเงี้ย ผมว่า รถแทรกเตอร์ก็ดันได้รถไถก็ดันได้ดันได้หมดรถไถก็ได้แทรกเตอร์ก็ได้ได้หมด แต่คือว่าเจ้าของที่เนี่ยเขาจะเอาดินเข้าบ้านเขาก่อนเลยเพราะว่า มัวแต่ขายดินไปขายดินไปถ้าเกิดดินหมดตัวเองก็ไม่มีดินอีกส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปแบบนี้ครับเนี่ยก็เป็นงานหน้าดินอันนี้หน้าดินสวยอ่ะสวยครับเนี่ย น่าจะขุดราวๆสัก25 เซน 20-25 เซนแหละครับดูแล้วเพราะว่าตะกี้ผมลองขุดดูแล้วขุดน้อยกว่านั้นไม่ได้ครับเพราะมันยกเส้าครับยกเส้าขึ้นมาประมาณ 25-30 ครับยกเส้าเลย แสดงว่าต้องขุดต้องช้อนให้ แบบว่าให้หลุดเส้าอ่ะเส้าใหญ่เท่าไหร่ก็ต้องขุดเท่านั้นนะฮะช้อนขึ้นมาเลย แปลงนี้ตักง่ายมากครับโอ้โหปกติที่ผมเคยลอกนี่ตักยากครับ ถ่ายมาให้พี่เพื่อนดูครับนี่ครับ งานลอกหน้าดิน แมคโครอยู่ไกลครับมองไม่เห็นครับ <laughs> อยู่ไกล นี่ก็เสียวิจาก็ย้ายมาจาก4 ไร่ครับ4 ไร่ก็อย่าให้กระดำกองไปก่อนผมนี่2 งานแล้วครับไม่มีแปลงไหนเสร็จสักงานขุดลงน้ำก็ยังไม่เสร็จครับ ไอ้ผมโดดมานู่นโดดไปนี่ โดดไปหมดเลย ก็งานมันเยอะครับบอกว่างานเยอะช่วงนี้งานชุกครับ คือมันยังไงมัน อย่างที่เสียวิทยาจ้างผมเนี่ยคือมันคุ้มครับมันคุ้มเพราะว่ามัน คือรายวันมันไม่แพงแล้วมันทำงานได้เนื้องานเยอะครับได้เนื้องานเยอะ ก็ เอามาให้เพื่อนพี่ดูครับว่าเนี่ยฮะว่า งานมุงกีปาทำงานมันดีมากน้อยแค่ไหน ก็ผมบอกเลยว่า ดีครับ เร็วครับ เหมาะสำหรับรถที่ ความเร็วไม่สูงมากรถผมเนี่ย เหมาะครับ แต่ท่านใดใช้มุงกีฟันท่านก็ไม่ผิดนะครับ <laughs> ไม่ใช่ผมจะไปต่อต้านมุงกีฟันนะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยผมเคยบอกว่า มุงกีฟันคือเป็นมุงกีที่มาตรฐานอยู่แล้วท่านอย่าไปซีเรียส มาตรฐานของรถก็คือมุงกีฟันอยู่แล้วอย่างผม ที่ผมต้องใช้มุงกีวันนี้เพราะว่า รถผมมันมีเป็นรถที่ความเร็วไม่สูงมากนี่ฮะ10 ล้อมาดัมแล้วเห็นไหมฮะ ล้อมาดัมแล้วนะครับก็จะใส่นิดเดียวครับใส่ไม่เยอะครับใส่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับถ้าใส่เยอะเขาก็ไม่ขายให้เรานะฮะ <laughs> ใส่ไม่เยอะครับเรียกว่า10 ล้อวิ่งเนี่ยเหมือนวิ่งรถเปล่าอะครับ ก็บอกว่า8 ตัก10 ล้อไอ้8 ตักของแมคโคร200ครับมันไม่เยอะนะฮะไม่เยอะแต่อันนี้ รถเป็นแคท313ผมว่าน่าจะประมาณ10 12 ตักนะน่าจะ10 12 ตักประมาณนี้ เราก็จะเก็บใส่กรอบใส่อะไร เอางานแปลกๆให้พี่เพื่อนดูบ้าง ถ้าพี่เพื่อนก็ดูเอาครับว่ารถผมสภาพเป็นยังไงการทำงานเร็วมากน้อยแค่ไหน ก็อยู่ที่เพื่อนๆพิจารณานะฮะผมก็ไม่สามารถที่จะไปบอกพี่เพื่อนว่าโอ้ย ว่ารถผมมันตีงั้นนี้ ผมก็ต้องบอกว่ารถผมเร็วแล้วครับโดยปกติ แต่ผมก็อยากให้พี่เพื่อนดูเองครับดูเอาเองว่า มันดีมากดีน้อยหรือว่ายังไงก็ติชมผมได้ครับผมก็จะทำคลิป เน้นไปเรื่องเผื่อแผ่ความรู้พี่ๆเพื่อนครับผมไม่ได้เน้นอะไรครับเน้นงานดูงานหลากหลายพี่ๆเพื่อน บางคน คืออาจจะปิ๊งไอเดียขึ้นมาเอ้ยอยากจะ อยากจะเล่นรถหรือว่าจะอะไรอย่างเงี้ยหรือดูความบันเทิงมันก็ได้หมดครับประเทืองความรู้ครับ นะฮะ ครับ แป๊บเดียวครับรู้เรื่องครับ ไม่ถึง5 นาทีครับรวบราบหมดแล้วครับรู้แล้วครับระดับยังไงอะไรยังไงแล้วเรื่องนี้เนี่ยฮะ เนี่ยครับรู้เรื่องเลยครับเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วรถผมมีระดับน้ำเนี่ยผมปรับปุ๊บแล้วผมขึ้นไปยืนแล้วผมมองที่ระดับน้ำปุ๊บผมรู้เลยมีพี่สองท่านแล้วถามผมเนี่ยครับมันดีตรงนี้ครับดีตรงที่ว่าเราปรับแล้วขึ้นไปยืนเรารู้แล้วรถเราจะสูงต่ำทางไหนปุ๊บพอสูงต่ำทางไหนปุ๊บเราก็จะได้ตั้งมุกี่ถูกครับเนี่ยฮะพอรู้ว่ารถสูงต่ำปุ๊บเราตั้งมุกี่งี้ครับตั้งมุกี่ปุ๊บเราจะรู้เลยว่าระดับอยู่ไหนอย่างเจ้าของที่เขาอย่างเงี้ยสมมติเจ้าของที่เขาบอกระดับเนี่ยปุ๊บเราเอามุกี่ไปวางปุ๊บเราสวิงเนี่ยเรารู้เลยว่ารถเราเสมอไม่เสมอเนี่ยฮะข้อดีของระดับน้ำนะฮะ นี่ฮะจะ เป็นเทคนิคเล็กน้อยเนาะ โอเคครับเดี๋ยววิดีโอมันจะยาวเกินไป นะฮะพี่เพื่อน โอเคนะครับฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม